สามเดือน
ครับเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับ มาบริจาคโลหิตด้วยกันวันนี้นะครับเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ นะครับสามเดือนครั้ง นะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินเรา วันนี้เนี่ยกิจกรรมบริจาคโลหิตเนี่ยทางกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินเราเนี่ย ทุกคนที่มาบริจาคโลหิต วันนี้เนี่ยเราได้จับฉลากนะครับ แล้วก็มีรางวัล เยอะแยะมากมายนะครับทางทางด้านนู้นเจ้าหน้าที่ทางกิ่งกาชาดเรามาได้เตรียมพร้อมแล้ว นะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องชาวสูงเนินของเรามาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ การบริจาคโลหิตในแต่ละครั้งเนี่ยเท่ากับการเป็นเป็นการตรวจเลือดตัวเองนะครับ เพราะเลือดของเราเนี่ยทางสภากาชาดไทย จะเก็บไปนะครับ ไปตรวจให้นะครับ ถ้ามีการผิดปกติเขาจะแจ้งมาที่เรา เราก็สามารถที่จะดูแลรักษาตัวเอง แต่ถ้าไม่ผิดปกติก็ไม่มีการแจ้งมานะครับ แล้วเท่ากับเราได้ได้บริหารตัวเองนะครับ ถ่ายเลือดแล้วก็เม็ดเลือดเม็ดเลือดเราก็จะผลิตขึ้นมาใหม่ทดแทน ซึ่งจะทำให้เราเนี่ย สดชื่นขึ้นตลอดเวลานะครับสามเดือนครั้ง นะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องชาวสูงเนินครับมาร่วมบริจาคโลหิตทำบุญด้วยกันครั้งยิ่งใหญ่ครับช่วยเหลือพี่น้องที่เกิดอุบัติเหตุที่มีโรคประจำตัวที่จะต้องมีความจำเป็นต้องใช้เลือด วันนี้เลือดเราขาดแคลนนะครับ เชิญชวนครับ เออวันนี้พอหลังจากที่เราบริจาคโลหิตเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนนะครับก็จะมาจับฉลากที่นี่ ทุกคนได้รับรางวัลทางกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินเรามีของชำร่วยให้ทุกท่านนะครับใครจะได้รางวัลใหญ่รางวัลเล็กนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีอาหาร รับข้าวกล่องน้ำดื่มนะครับ เป็นการขอบคุณจากกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินครับ
ท่านมหากิติภูมินะครับ เลขาเจ้าคณะ ผู้ช่วยเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมะเกลือมหากิติภูมินะครับ เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอสูงเนินนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมะเกลือใหม่ หลวงพี่ครับ อันนี้บริจาคครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับนะ
อ่าเป็นการบริจาคครั้งแรกครับ
ครับผมมาครั้งแรกเลยเนาะ เพราะว่ายังวัยรุ่นอยู่เนาะ ครับผม นะครับชาวอำเภอสูงเนินนะครับร่วมบริจาคโลหิตนะครับ ตั้งแต่ วันนี้จนถึงเที่ยงนะครับ ตอนนี้ทุกคนมาพร้อมแล้วนะครับครับขอเชิญชวนนะครับ มาร่วมบริจาคโลหิตนะครับ กับอำเภอสูงเนินนะครับ วันนี้ กิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ ร่วมบริจาคโลหิต
ครับข้อมูลต่างๆกับทางเจ้าหน้าที่ผมจะเรียกเป็นลำดับนะครับ ลำดับที่เก็บไว้ไม่ดีนะครับลำดับที่
นะครับท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจครับนายอำเภอสูงเนินท่านก็บริจาคโลหิตด้วยนะครับ เตรียมนะครับ เตรียมยื่นเอกสารนะครับ คุณคงอพืชสีคิ้วนะครับ ก็มาร่วมบริจาคโลหิตกับอำเภอสูงเนินนะครับ มีท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับนายอำเภอสูงเนินก็ให้การต้อนรับ